สวัสดีค่ะพบกับลูน่าจาก Perfect Homes นะคะ วันนี้ลูน่าจะพามาชมคอนโดที่ดอยปิงแมนชั่นค่ะ ซึ่งอยู่บนถนนช้างคลานนะคะ แล้วก็ห่างจากไนท์บาซ่าเพียง 5 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ บริเวณนี้ที่จะเห็นเป็นบริเวณนั่งเล่นรอเพื่อนหรือว่านัดแขกนะคะ ด้านนั้นก็จะมีเป็นตู้เก็บเอกสารให้ของแต่ละห้องด้วยนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นหนังสือแล้วก็นั่งเล่นอีกที่หนึ่งเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ในห้องของคอนโดนี้แล้วนะคะ พื้นที่การใช้สอยของคอนโดนี้นะคะ จะอยู่ที่ 100 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เมื่อเดินเข้ามาในคอนโดนะคะ สิ่งแรกที่จะเห็นคือบริเวณห้องครัวนี้นะคะ ซึ่งจะมีตู้อบนะคะ เตาแก๊สไฟฟ้า เครื่องดูดควันนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นอ่างล้างจาน แล้วก็นี่ก็จะเป็นหินแกรนิตค่ะ ทนทานแข็งแรง ตรงนี้คือห้องน้ำห้องแรกนะคะ เป็นห้องน้ำสไตล์เล็กๆหน่อยเหมาะสำหรับแขกนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้า หรือว่าสามารถย้ายเครื่องซักผ้าไปยังระเบียงภายนอกได้ค่ะ เดี๋ยวเราน่าจะพาไปดูระเบียงทีหลังค่ะ ต่อไปนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นมุมของ ตู้เย็นนะคะ ใหญ่มากๆเลย ใส่ของได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของด้านนี้นะคะ จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร ซึ่งมาพร้อมกับเก้าอี้ 4 ตัวนะคะ ถือว่ากว้างขวางค่อนข้างดีเลยทีเดียว ห้องนะคะก็จะดูโล่งกว้าง คุณผู้ชมสามารถเพิ่มเติมจัดตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ได้ตามใจชอบเลยค่ะ คิดอย่างไรคะ อยากจะปรับเปลี่ยนอะไรบ้างบอกหนูนาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูจนจบนะคะ ต่อไปด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณทำงานหรือทำการบ้านนะคะ อ่านหนังสือก็ได้ เป็นโต๊ะใหญ่ค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นโซฟาอย่างที่เห็นนะคะ มีโซฟานุ่มนั่งสบายมากๆเลย สามารถเปิดทีวีดูทีวีก็ใหญ่โตมากเลยนะคะ ต่อไปน่าจะพาไปดูที่ระเบียงค่ะ เราก็จะมีระเบียงตรงนี้นะคะ ซึ่งมีโต๊ะแล้วก็เก้าอี้สามารถนั่งได้ แล้วก็อย่างที่ลูน่าบอกสามารถย้ายเครื่องซักผ้ามาตรงระเบียงนี้ได้เลยค่ะ และมุมนี้ก็จะเป็นมุมมินิบาร์นะคะ สามารถมานั่งจิบกาแฟหรือว่าไวน์ได้เลยค่ะ และนี่ก็คือห้องนอน master นะคะ เมื่อเดินเข้ามาก็จะพบกับเตียงใหญ่ตรงด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ พอเดินมาด้านนี้ก็จะเป็นที่แขวนผ้า แล้วก็ตู้เสื้อผ้าเล็กหรือว่าตู้เก็บของนะคะลูน่าคิดว่าตรงนี้บริเวณนี้สามารถใส่ตู้หรืออาจจะเป็นตู้หนังสือได้อีกหนึ่งตู้เลยค่ะ คุณผู้ชมคิดอย่างไรคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ทีวีใหญ่มากๆเลย ต่อไปห้องน้ำนะคะ เมื่อเดินเข้ามาเช่นกันค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นหินแกรนิตนะคะ ทนทานแล้วก็ยังสวยอีกด้วย มีกระจกใบใหญ่นะคะ อ่างล้างหน้า แล้วก็มาพร้อมกับอ่างอาบน้ำอีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนที่2นะคะ ซึ่งณตอนนี้นะคะจะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นนะคะ เพราะยังไม่มีเตียง คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนเป็นห้องนอนได้ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นห้องนั่งเล่น ห้องทำงาน หรือห้องพักผ่อนได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้าบานใหญ่มาให้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นลูน่านะลูน่าว่าห้องนี้อยากจะเปลี่ยนเป็นห้องนอนแบบน่ารักน่ารักเป็นเตียง2เตียงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอร์ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าอีกตู้หนึ่งนะคะมีหน้าต่างบ้านนี้สามารถเปิดรับลมเข้ามาได้ค่ะ ค่ะเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับคอนโดนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจหรือมีคำถามทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง คลิกตรงลิงก์ข้างล่างหรือว่าโทรหาเราได้เลยค่ะ อย่าลืมที่จะ like subscribe channel ของเราแล้วก็แชร์วิดีโอนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าเรามี Facebook แล้วก็ LINE ให้คุณผู้ชมด้วยค่ะ เราเจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ